สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ คุณครูสุจิตราศรีดาจิตนะคะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยเรื่องแรกที่เราจะเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นั่นก็คือเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดสามปัจจัยด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง อาหาร สอง น้ำ และ สาม อากาศนั่นเองค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนในปัจจัยที่หนึ่งกันก่อนนะคะ นั่นก็คืออาหารหลักห้าหมู่นั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาหารหลักห้าหมู่คืออะไร มีใครทราบไหมคะ อาหารหลักห้าหมู่ก็คือสารอาหารที่สามารถดูดซึมและนำมาใช้ในกระบวนการทำงานของร่างกาย และมีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโต และทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ คุณครูมีบทเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปลองฟังดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นมาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้บำรุงร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้บำรุงร่างกาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้ฟังเพลงแล้วเด็กๆพอจะรู้จักกับอาหารหลักห้าหมู่กันแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ว่าอาหารหลักห้าหมู่นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไปเริ่มกันที่หมู่ที่หนึ่งค่ะ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าจะต้องทานอาหารประเภทใด จึงจะได้สารอาหารจำพวกโปรตีน เด็กๆจะต้องทานเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ ปลา กุ้ง หอย รวมไปถึงนม ไข่ แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆด้วยนะคะ หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน เหมือนในบทเพลงเลยใช่ไหมคะ โปรตีนมีความจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเราด้วยนะคะ เราไปดูหมู่ที่สองกันค่ะ หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรต เด็กๆจะต้องทาน ข้าว อาหารที่มีแป้งหรือน้ำตาล รวมถึงเผือกและมันด้วยนะคะ หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลังนะคะ คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของร่างกายนะคะ และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเราอีกด้วย หมู่ต่อไปหมู่ที่สามนั่นก็คือเกลือแร่นั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องทานผักทุกชนิดเลยนะคะ หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามินนะคะ เกลือแร่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีกากใยสูง ทำให้ลำไส้ทำงานปกติ และยังช่วยในระบบขับถ่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรทานผักเยอะๆนะคะ ต่อไปหมู่ที่สี่นั่นก็คือวิตามินนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องทานผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นอาจินนะคะ วิตามินทำให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายทำงานปกติ และยังช่วยในการขับถ่ายอีกด้วยนะคะ ต่อไปหมู่ที่ห้า นั่นก็คือไขมัน ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากพืช หรือไขมันจากสัตว์ ล้วนให้ประโยชน์กับเรานะคะ หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้ความอบอุ่นร่างกายนะคะ ไขมันเป็นแหล่งพลังงาน มีความอบอุ่นแก่ร่างกาย สามารถช่วยในการดูดซึมของวิตามินบางชนิด และยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่อีกด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักอาหารหลักห้าหมู่กันแล้ว คงจะได้เห็นความสำคัญของอาหารในแต่ละหมู่กันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันสิคะว่าอาหารที่เรารับประทานนั้นมีสารอาหารอะไรบ้าง วันนี้คุณครูมีตัวอย่างอาหารมาให้เด็กๆช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าอาหารที่เด็กๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้ ได้แก่ข้าวสวย ผัดผักรวมมิตรใส่กุ้ง แล้วก็ผลไม้ อาหารที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ จะให้สารอาหารอะไรแก่เราบ้างนะ เราไปดูอย่างแรกกันเลยค่ะ ข้าวสวย ข้าวสวยเด็กๆจำได้ไหมคะ ข้าวสวยให้สารอาหารประเภทอะไร ข้าวสวยให้สารอาหารในหมู่ที่สองนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ต่อไป ผักใช่ไหมคะ ผักที่อยู่ในผัดผักของเรา ผักรวมที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลี แครอทนะคะ มีเห็ด แล้วก็มีถั่วลันเตาด้วยใช่ไหมคะ ผักต่างๆเหล่านี้จะให้สารอาหารในหมู่ที่สาม นั่นก็คือเกลือแร่นั่นเองนะคะ ต่อไป กุ้ง เด็กๆจำได้ไหมคะ กุ้งให้สารอาหารประเภทอะไร แน่นอนค่ะว่ากุ้งเป็นเนื้อสัตว์ ย่อมให้สารอาหารในหมู่ที่หนึ่ง นั่นก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไป เมื่อเราผัดผักจะต้องใช้น้ำมันในการผัดใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะให้สารอาหารในหมู่ที่ห้า จำพวกไขมันนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือผลไม้ ผลไม้ก็จะให้สารอาหารในหมู่ที่สี่ นั่นก็คือวิตามินนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าอาหารที่เราทานแต่ละวัน จะได้รับสารอาหารที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ เมื่อได้เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมท้ายบทเรียน ฝากให้เด็กๆได้ลองทำดูด้วยนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพอาหารที่นักเรียนรับประทาน พร้อมทั้งอธิบายส่วนประกอบของอาหารและสารอาหารที่ได้รับนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพอาหารที่นักเรียนทานที่บ้านนะคะ เหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เลย แล้วก็บอกส่วนประกอบของอาหารและสารอาหารที่ได้รับ แล้วก็เขียนลงในสมุดนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ